ช่วง Better to Know
โดยทั่วไปแล้วนะคะยาระบายเนี่ยเราแนะนำให้ใช้เวลามีอาการนะคะไม่ได้ให้ใช้เป็นประจำหรือว่าใช้ติดต่อกันทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะยากลุ่มยาระบายในกลุ่มกระตุ้นนะคะมันยิ่งใช้เนี่ยไปนานๆต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้ลำไส้เราขี้เกียจค่ะก็คือเหมือนติดยาต้องเพิ่มยาไปเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยเราต้องการกินยาระบายเพื่อให้อุจจาระถูกไหมคะ ก็กลายเป็นท้องผูกเพราะว่ามันลำไส้มันขี้เกียจไปแล้วอะค่ะถ้าแบ่งตามรูปแบบการใช้งานก่อนนะคะเราก็จะแบ่งเป็นภายนอกเนาะถ้าใช้ภายนอกเนี่ยก็จะมีแบบสวนทวารค่ะหรือว่าเหน็บทวารนะคะแต่ถ้ารูปแบบรับประทานเนี่ยก็จะแบ่งตามการออกฤทธิ์ของยาค่ะโดยที่กลุ่มแรกเลยนะคะก็จะเป็นพวกไฟเบอร์หรือว่าเพิ่มกากใยนั่นเองนะคะโดยกลุ่มนี้เนี่ยมันจะดูดน้ำเข้ามาในลำไส้ก็เลยทำให้อุจจาระมีการอ่อนนุ่มนะคะแต่จะต้องบอกว่าถ้าเราคิดจะกินยากลุ่มนี้เนี่ยเราจะต้องทานน้ำเยอะขึ้นเพราะว่ามันจะต้องอาศัยในการดูดน้ำเพิ่มมาขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่แนะนำให้ใช้ในคนไข้ที่มีภาวะเสี่ยงต่อการขาดน้ำอยู่แล้วนะคะรวมถึงการรับประทานยายาอย่างอื่นร่วมด้วยอะค่ะก็คือมันจะดูดซึมยาได้เพราะฉะนั้นต้องห่างยาอื่นอย่างน้อยสองชั่วโมงค่ะ แล้วก็ส่วนกลุ่มที่สองนะคะก็กลุ่มที่บอกไปแล้วว่าใช้นานๆแล้วมันติดได้ติดในแง่ว่ามันจะออกฤทธิ์ได้ไม่ดีแล้วก็คือกลุ่มกระตุ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ย แนะนำว่าไม่ให้ใช้ต่อเนื่องนานๆนะคะใช้เวลาเท่าที่จำเป็นค่ะ ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยก็คือดูดน้ำเข้ามาในลำไส้นะคะหรือเราเรียกว่าออสโมติกอะค่ะจะเป็นพวก โพลีเอทิลีนไกลคอลแบบที่หมอเขาเรียกกันว่า PEG นะคะหรือแลคตูโลสนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือดูดน้ำเข้ามาในลำไส้ทำให้แบบว่าลำไส้บีบตัวได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ข้อดีก็คือกรณีที่เราไม่รู้ว่าท้องผูกจากสาเหตุอะไรเราสามารถให้ได้เพราะว่ามันปลอดภัยนะคะไม่ได้ไปแบบยุ่งกับการบีบตัวของลำไส้นะคะส่วนกลุ่มที่สี่เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มเกลือที่ใช้ดูดดึงน้ำเข้ามาในลำไส้นะคะมันจะเป็นเหมือนเกลือเนี่ยจะเป็นเสมือนฟองน้ำค่ะที่ดูดน้ำเข้ามาในลำไส้จะทำให้ อุจจาระไม่แข็งแล้วก็ค่อยๆขยับลงข้างล่างนะคะซึ่งอันนี้เราจะเจอในร้านขายยาทั่วไปเลยค่ะพวก Milk of Magnesia ที่เป็นเขาเรียก เอ็ม โอ เอ็ม เป็นน้ำนมสีขาวกลิ่นหอมๆอะค่ะนะคะ อันนี้ก็ดีค่ะดีในแง่ว่าถ้าเราคิดว่าท้องผูกเป็นครั้งๆเนี่ยก็รับประทานตัวนี้ได้ไม่มีปัญหาค่ะส่วนกลุ่มต่อไปนะคะก็คือกลุ่มที่ทำให้อุจจาระอ่อนนุ่มค่ะหรือที่เราเรียกว่า docusate นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ดีตรงที่มันทำให้อุจจาระอ่อนนุ่มค่ะก็คือทำให้เราไม่ต้องเบ่งจะเหมาะในคนไข้ที่เพิ่งผ่าตัดเสร็จใหม่ๆนะคะหรือคนไข้แบบว่าที่ต้องการการละเอียดอ่อนในช่วงลำไส้อะค่ะเพราะมันแค่ให้อ่อนนุ่มแล้วก็ออกง่ายๆไม่เบ่งให้ลำบากนะคะส่วนกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มที่หล่อลื่นค่ะพวก พวก mineral oil นะคะน้ำมันแร่นั่นเองแต่อันเนี้ยข้อเสียก็คือจะทำให้สำลักง่ายเพราะเหมือนเรากินน้ำมันอะ เพราะนั้นก็ไม่ควรจะในผู้สูงอายุนะคะหรือสตรีมีครรภ์แล้วมันก็ทำให้เราขาดวิตามิน เอ ดี อี เค ด้วยเพราะว่ามันน้ำมันมันละลายได้ดีในวิตามินยาสวนทวารเนี่ยไม่ควรใช้เลยในคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจค่ะหรือเป็นโรคไตโดยเฉพาะรูปเกลือฟอสเฟตเพราะมันทำให้หัวใจกับไตทำงานหนักมากขึ้นค่ะหรือคนที่มีแบบว่าแผลตรงรูทวารอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะเราไปยุ่งๆตรงนั้นแผลก็ยิ่งเปิดนะคะหรือว่าปวดท้องมากนะคะมีลักษณะลำไส้อุดตันนะคะแล้วก็ภาวะตั้งครรภ์ให้นมบุตรเราก็ไม่แนะนำให้ใช้ค่ะท้องผูกเราเจอได้ทุกช่วงวัยนะคะโดยที่สังเกตเนี่ยคนทั่วไปก็จะบอกว่า ลักษณะของผูกแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะบางคนไม่ถ่ายหนึ่งวันก็บอกฉันท้องผูกบางคนสองสามวันก็เรียกว่าฉันท้องผูกเนาะบางทีเราจะต้องลองมาปรับปรุงพฤติกรรมเราก่อนนะคะว่าเราได้กินผักผลไม้สดบ้างไหมนะคะออกกำลังกายเนี่ยเราออกกำลังกายเยอะพอไหมเพราะไม่ใช่ว่า ออกกำลังกายทุกชนิดมันจะช่วยลดท้องผูกได้ค่ะเราจะต้องแอโรบิกอย่างน้อยสามสิบนาที สามถึงสี่ ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ รวมถึงดูสาเหตุอื่นก่อนที่เราพยายามปรับได้อะค่ะ
ช่วง Better to Know.